ไม่จะมา
จ้าจ้าจ้า
feedback ว่าต้าจัดไม่เรียบร้อย
อืม
อะไรของมึงวะ
มันจะเป็นรอยมือหนูเลย
ทำไมอ่ะ
อันนี้คืออะไร
มือหนู
อ๋อโอเค
อ่ะ
ทำไมต้องจัดให้เรียบร้อย
ก็จะเป็นรอย แค่นี้เหรอคะ
เปิดเครื่อง
เพราะกูเคยทำแล้วมันอยู่ได้แค่5 นาที
จริง
ปิดเครื่องเราปิด
ปิดอย่างนี้ค่ะกดอันนี้กับอันนี้ค้างไว้พร้อมกัน
ตอนเช้า
พร้อมกัน
ใช่ค่ะแล้วมันก็จะมีให้เรา
อ๋อ
เลิก
ขึ้นตรงนี้เราก็กดเลือก
อืม
ใส่ชาร์จกับอะแดปเตอร์นะคะ
ตัวเพิ่มใช่ไหม
เลิก
ตัวเพิ่มกับตัวนี้
ใช่พี่
ซันบอกว่าซันมาช้าจัง
ถ้าเป็น Touch ID นี่เราใช้สองคนได้ไหม
ได้แล้วใส่ได้หลายนิ้วค่ะ
อ๋อโอเคเราก็ตั้งให้สมมติว่าอันนี้ผมใช้ให้หลานใช้
จ้าจ้า
ก็ตั้งของหลานอันหนึ่งแล้วของผมอันหนึ่ง
ได้มัน add ได้หลายนิ้ว
ในเมื่อคุยดีๆไม่ได้ก็
อ๋อโอเค
จะตั้ง
เออ
แกล้งบ้า
เลยไหมคะเพราะว่าปัดมันก็จะให้ตั้งละ
แกล้งบ้าไปเลย
ตั้งเลยก็ได้ครับ
ไปเลยครับบอสทำอะไรสัก
พี่เลือกภาษาเลยค่ะ
ว่า
ไทย
ใครทำ บอล
แต่
ฉันไม่เคยทำ
ID ไม่ต้องเดี๋ยวให้
ฉันเคยแบบทำ
ได้เดี๋ยวหนู
เป็นของหลาน
ไอ้
ข้ามให้
ฉันว่าไม่
งั้นเดี๋ยววันนี้
ไม่ให้ของ
จูวีลับ
เดี๋ยวให้หลานเขาตั้งเอง
จุด ทุก
เดี๋ยวข้ามไป
ทุกลุกไม่ได้
ครับ
ไปตั้งก่อน
ก็รับไปเลย
นะเธอรู้นะ
ก็เลยเจ็บ ทุก
รู้จักจูวีลับไหม
ฉันว่าก็เหมือนแบบ ไอ้พวกอะไรนะ
เนี่ย
สกัปต้า
สครับต้าเธอทำสครับต้าเหรอ
ใช่ ไม่เคยแต่ว่าส่วนใหญ่
เหมือนสครับต้าเหมือนเอรีจูรัน
ข้ามก่อนนะหรือพี่จะ save เลย
save เลยก็ได้ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะพี่ save ได้เลยเนี่ย
แต่ริจูรันเนี่ยเจ็บสุดละ
กดแตะข้างบนแตะแตะแตะอย่าไม่ต้องกด
เจ็บเหรอ เคยทำใช่ไหม
ไม่เคยหรอก
นะแตะไปเรื่อยๆพี่
เอา
ลองแอปแบบทำเหมือน
นิ้วชี้ใช่ไหม
แต่เจ็บจริงเพื่อนฉันทุก
นิ้วไหนก็ได้ที่พี่ถนัด
เพราะมันดันยาเออแต่มันฉีดทั้งหน้าไงเจ็บก็ต้องทนวะแต่ไอจูบิลุกไม่เป็นตุ่มเขาบอกประมาณ4
คนพากันฉีด แล้วมันเป็นตุ่ม
อันเนี้ย
ชั่วโมงก็หาย
อันนี้ได้แล้ว
คือเหมือนรีจูรันแต่ว่าเร็วขึ้น
ครับ ประวัติรัฐมา
อันนี้ก็สามารถเพิ่มได้อีกนิ้วนะคะ
ประมาณบอกว่า
อ๋อโอเค
ฉีดยาบัว
ได้เลยครับมา
เชิญครับ
หนูข้ามนะอันเนี้ย
แปะยาชา
เออครับผมเดี๋ยวให้หลานเขาใส่
เอาเลยครับ
ได้
เดี๋ยวเธอจะไม่ตื่นเลยหน้าสวยนะแต่ไม่ตื่นแล้ว
น้ำตาไหลทุกคน
ได้เลย
ไม่เป็นไรฉันทนได้
ชื่อเล่นชื่อคุณอะไรครับ
เออมันถูกอ่ะ
คุณเพชรนะ
ฉันลอง
เสร็จแล้วพี่
ครับเดี๋ยว
โอเค
จะมีบอสนะครับช่วยอยู่ดูแล
อันนี้คือเรียบร้อย
เรียบร้อย
ลองปิดดู
คุณนนท์มีอะไรอยากให้ช่วยตรวจหลังจากนี้ไหม
ไม่ปิด
ส่งฉันแบบ
รบกวน
อ๋อปิด
ปิดเครื่อง
สติกเกอร์ออกก่อนนะครับ
ก็คือกดเพิ่ม
ค้างไว้แล้ว
เพิ่มกับตัวนี้พร้อมกัน
หายไม่เป็นตุ่ม
ค้างไว้ด้วยนะ
อ๋อครับผม
เพราะว่า HA มันน้อย
สัก3 วิ
แต่จริงๆมันควรต้องฉีดหลังประมาณ
แป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็ขึ้น
ครับผม
2-3 ครั้ง แบบให้ครบสูตรอยู่แล้ว
มีอุปกรณ์อะไรบ้าง
แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นจ้าคือไอ
อ๋อโอเค
ราคาที่มันบอกอ่ะ70,000 วอนหรือ20,000 กว่าบาทคือแค่1 ซีซีแต่ถ้าทางหน้ามันต้องใช้ประมาณแบบ
ไอคลาวนี่มันใช้ Gmail ได้ใช่ไหมครับ
สี่
Gmail ยังสามารถเข้าไปเช็คเมลได้อยู่ใช่ไหมครับ
ไม่รู้
จะเป็นมาด้านหลัง
อะไรก็บัญชี คิดสิ
มาด้านหลังนะครับ
โอเค